เพื่อนซี้ผจญภัยใต้ท้องทะเล บลูกับลิลลี่ วันนี้เสนอตอน เสียงกระซิบแห่งหุบเหวเงา กระแสน้ำเย็นพัดวูบผ่านร่างเล็กๆของบลูและลิลลี่ ขณะที่ทั้งคู่กำลังมุ่งหน้าตามเส้นทางเรืองแสง ซึ่งผู้พิทักษ์ปูหินยักษ์ได้ชี้ทางเอาไว้ เส้นทางนั้นทอดยาวลงลึกไปสู่หุบเหวที่มืดมิด ราวกับว่ามีเสียงกระซิบเรียกจากเบื้องลึกของท้องทะเล บลู เธอได้ยินไหม ลิลลี่กระซิบเบาๆ พลางใช้หนวดกอดกระเป๋าเล็กบนหลังแน่น มันเหมือนมีใครกำลังร้องเรียกเรา บลูหันมามองด้วยดวงตาแน่วแน่ แม้หัวใจจะเต้นแรงขึ้น ใช่ ฉันก็ได้ยิน เสียงนั้นคงพาเราไปยังความลับของไข่มุกแห่งคลื่น ทั้งคู่ค่อยๆดำดิ่งลงไปยังหุบเหวเงา รอบด้านมืดสนิทจนแทบมองไม่เห็น แต่แล้วประกายแสงจางๆจากไข่มุกในครีบของบลูก็ค่อยๆส่องทาง กลายเป็นแสงเดียวที่นำพาให้ทั้งคู่ก้าวต่อไป ระหว่างทาง พวกเขาพบกับฝูงปลากระเบนเรืองแสงตัวใหญ่ว่ายโฉบผ่านไปอย่างช้าๆ เหมือนแสงไฟลึกลับในความมืด ลิลลี่ตื่นตาตื่นใจจนลืมความกลัวไปชั่วครู่ แต่ทันใดนั้นเสียงครืดคราดก็ดังมาจากเบื้องล่าง ราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้พื้นหิน ระวังนะ ลิลลี่ บลูเอ่ยเตือน ก่อนทั้งคู่จะหลบหลังโขดหิน สิ่งที่โผล่ขึ้นมาคือ งูทะเลยักษ์เงามืด ลำตัวยาวพันรอบหุบเหว มันมีเกล็ดดำแวววับ และดวงตาสีแดงเพลิง ทุกการเคลื่อนไหวของมันสร้างแรงสั่นสะเทือนจนหุ่นร่วงลงมาไม่หยุด งูทะเลยักษ์ส่งเสียงขู่ก้องกังวาน ใครกันที่บังอาจรบกวนหุบเหวแห่งเงา บลูกลืนน้ำลาย กลัวจนตัวสั่น แต่ยังว่ายออกมายืนประจันหน้า เราไม่ต้องการสู้กับเจ้า เราแค่มาตามหาความจริงของไข่มุกแห่งคลื่น งูทะเลยักษ์จ้องมองไปที่ไข่มุกในครีบของบลู แสงจากไข่มุกส่องสะท้อนในดวงตาของมันจนแดงเพลิงค่อยๆจางลง กลายเป็นสีม่วงหม่นแทน ลิลลี่ว่ายออกมาตามด้วยความกล้า เธอร้องเพลงเบาๆอีกครั้ง เสียงของเธอเหมือนละอองหมอกอุ่นๆที่ไหลแทรกเข้าไปในความเงียบงัน เสียงนั้นทำให้หุบเหวมืดมิดค่อยๆสงบลง งูทะเลชะงักก่อนส่งเสียงต่ำราวกับพึมพำ เสียงนี้ฉันจำได้ เสียงของผู้พิทักษ์โบราณ แล้วร่างยักษ์นั้นก็ค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่นดำล่องลอยไปตามกระแสน้ำ เหลือเพียงเศษเกล็ดสีม่วงเรืองแสงตกอยู่ตรงหน้าทั้งสอง บลูเก็บเกล็ดนั้นขึ้นมา เสียงกระซิบที่เคยดังอยู่รอบๆหุบเหวเงา กลับดังชัดเจนขึ้น ราวกับพูดตรงข้างหูว่า จงรวมพลังแห่งทะเลทั้งสี่ แล้วความจริงของไข่มุกจะถูกเปิดเผย ทั้งคู่มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจและความหวังใหม่ ลิลลี่เอ่ยเสียงสั่นแต่เปี่ยมด้วยความกล้า บลู ดูเหมือนการผจญภัยของเรายังไม่จบตรงนี้ บลูยิ้มกว้าง แม้หัวใจยังสั่นไหว ใช่ พวกเราจะต้องไปให้ถึงสุดปลายทางของเสียงกระซิบนั้นแน่นอน ทั้งคู่ว่ายออกจากหุบเหวเงา ท่ามกลางแสงไข่มุกที่ยังคงส่องประกาย และเกล็ดม่วงที่เปล่งประกายเหมือนดวงดาวเล็กๆ ติดตามอยู่ข้างหลัง บลูและลิลลี่รอดพ้นจากงูทะเลยักษ์ในหุบเหวเงา และได้รับเกล็ดม่วงเรืองแสงพร้อมคำบอกใบ้ใหม่ว่า ต้องรวมพลังแห่งทะเลทั้งสี่จึงจะได้พบความจริงของไข่มุกแห่งคลื่น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้